ค่ะสวัสดียังค่ะ สวัสดีนะคะ สื่อมวลชนทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ดิฉันเป็นตัวแทนจากบริษัท รองเท้ามหัศจรรย์นะคะ
รองเท้ามหัศจรรย์
เดี๋ยวเพิ่งหัวเราะสำหรับรองเท้าคู่นี้นะคะ มีชื่อว่ารองเท้า Power Ranger ค่ะ ซึ่งสองคู่นี้จะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะคะ
สองคู่หรือ
สองข้างนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างซ้ายเลยแล้วกันนะคะ ข้างซ้ายเนี่ยนะคะ เหมาะมากค่ะสำหรับคนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าจะไป ในที่อากาศหนาวๆค่ะ พอดีถ้าสมมติว่าไปต่างประเทศมันจะมีความหนาวมากใช่ไหมแค่เราเอารองเท้าเนี่ยค่ะ ไปตากแดดในประเทศไทย แสงแดดพระอาทิตย์จะลง
นะฮะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ที่เป็นสัญลักษณ์รูปพระอาทิตย์
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปุ่มที่รับเรดาร์จากแสงอาทิตย์มา
เดี๋ยวรับเรดาร์จากแสงแดด
เป็นเรดาร์ที่รับหรือเปล่า
ความร้อนจะนี่ค่ะ เกิดเป็นตะปุ่มตะป่ำนี่คือความร้อนจากพระอาทิตย์
นะฮะ
แค่เรากดปุ่มด้านข้างตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ สีแดงความร้อนความร้อนไม่ใช่เผาเรานะคะ
ค่ะ
ก็คือมันจะสร้างให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยอุ่นขึ้นค่ะ เวลาเราไปเที่ยวอากาศหนาวๆเนี่ย เราก็สามารถ
เท้าอุ่น
ใช่ค่ะ เท้าอุ่น อันดับแรกคือเท้าอุ่นมืออุ่นเท้าอุ่นมืออุ่นจะทำให้ตัวเราอุ่นใช่ไหมคะ
โอ้ อุ่นไปด้วย
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นยังไม่พอค่ะรองเท้าคู่นี้นะคะ เมื่อกี้บริษัทที่แล้วบอกว่าเล่นกีฬาได้ใช่ไหมคู่นี้ก็เล่นกีฬาได้เหมือนกันค่ะ ก็คือจะเหมาะมากสำหรับคนที่
ค่ะ
เล่นกีฬากลางแจ้งนะคะ เพราะว่า อย่างเช่นคนที่ตีกอล์ฟอย่างนี้นะคะ ต้องใส่แว่นกางร่มใช่ไหมคะ ไม่เลยค่ะ แค่ใส่รองเท้าคู่นี้นะคะ พระอาทิตย์จะส่องกระทบลงมาตรงนี้ และจะไม่มีแสงอะไรเข้าตาเรา ก็คือมันจะกรองไว้ตรงนี้ค่ะ ลองใส่ดูไหมคะแบบ นี้นะคะแสงอาทิตย์พุ่งตาเราก็จะ พอดี
แล้วรองเท้าอื่นๆที่เขาใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันจะสะท้อนเข้าตาเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันต้องใส่แว่นกันแดดเพราะว่าปกติ
อ๋อที่เขาใส่แว่นกันแดดเนี่ยเพราะว่าแสงสะท้อนจากรองเท้า
ใช่ค่ะ